สวัสดีค่ะ ชาวเทศบาลนครรังสิตทุกท่าน ได้เวลาออกกำลังกายแล้วค่ะ วันนี้เราขอเสนอท่าออกกำลังกาย 10 ท่า แต่ละท่าจะไปกระตุ้นการทำงานของสมอง ส่วนที่ไม่ได้ใช้งาน และเป็นการเพิ่มความจำให้ดีขึ้น เรามาเริ่มออกกำลังกายไปพร้อมๆกันค่ะ ท่าที่ 1 เหยียดกล้ามเนื้อต้นคอบ่าไหล่ ขยับนั่งหลังตรง มือจับขอบเก้าอี้ เอียงศีรษะไปทางด้านซ้าย ให้รู้สึกตึงต้นคอด้านขวา นับ 1-8 กลับมาท่าเริ่มต้น เป็นการนับ 1 แล้วเริ่มทำอีกด้านหนึ่ง ทำสลับกันซ้ายและขวา เราจะทำทั้งหมด 4 ครั้ง เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 4 ท่าที่ 2 เหยียดกล้ามเนื้อแขน นั่งหลังตรง ยืดแขนสองข้างไปข้างหน้า มือสองข้างสอดประสานกัน พลิกฝ่ามือออกด้านนอก แล้วยกแขนเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้นเอนไปด้านหลังเท่าที่ทำได้ นับ 1-8 กลับมาท่าเริ่มต้น เป็นการนับ 1 เราจะทำทั้งหมด 4 ครั้ง เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 4 ท่าที่ 3 เหยียดกล้ามเนื้อข้างลำตัว นั่งหลังตรง พนมมือระหว่างอก ข้อศอกตั้งฉากกับลำตัว บิดตัวไปทางซ้าย นับ 1-8 แล้วกลับมาท่าเริ่มต้น เป็นการนับ 1 แล้วเริ่มทำอีกด้านสลับกันซ้ายและขวา เราจะทำทั้งหมด 4 ครั้ง เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 4 ท่าที่ 4 ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังไหล่ท่าที่ 1 นั่งตัวตรงกางแขนสองข้างออกขนานพื้นแล้วเหวี่ยงแขนซ้ายมาด้านหน้าจากนั้นเหวี่ยงแขนขวาวางบนแขนซ้ายแล้วงอข้อศอกซ้ายดึงแขนขวาเข้าหาลำตัวให้มากที่สุดหันศีรษะไปทางขวามองข้ามไหล่นับ 1 ถึง 8 ในขณะที่นับให้กำและแบมือไปพร้อมๆกันแล้วกลับมาจุดเริ่มต้นเป็นการนับ 1 ทำแบบนี้อีกด้านสลับกันซ้ายและขวาเราจะทำทั้งหมด 4 ครั้งเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 4 ท่าที่ 5 ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังไหล่ท่าที่ 2 นั่งตัวตรงชูแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะจากนั้นงอข้อศอกขวาไปด้านหลังศีรษะมือขวาจับที่ไหล่ซ้ายมือซ้ายลงมาจับที่ข้อศอกขวาแล้วดึงเข้าหาศีรษะให้มากที่สุดนับ 1 ถึง 8 แล้วกลับมาที่จุดเริ่มต้นเป็นการนับ 1 จากนั้นทำอีกด้านสลับกันซ้ายและขวาเราจะทำทั้งหมด 4 ครั้งเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 4 ท่าที่ 6 เกาะเขย่งยืนตัวตรงตามสบายเท้าห่างกันเสมอไหล่แตะมือบนโต๊ะเพื่อพยุงตัวแล้วเขย่งตัวขึ้นค้างไว้แล้วนับ 1 ถึง 8 แล้วกลับมาที่จุดเริ่มต้นเป็นการนับ 1 เราจะทำทั้งหมด 4 ครั้งเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 นับ 4 ท่าที่ 7 ยกเพดาน ชูแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ หงายฝ่ามือขึ้นเพดาน ดันฝ่ามือขึ้นไปให้สุด แล้วปล่อยมือลงมาแตะที่ไหล่ พร้อมกับย่ำเท้าไปด้วย เราจะทำทั้งหมด 20 ครั้ง เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าที่ 8 ตั้งการ์ด งอข้อศอกทั้งสองข้างและกำหมัดเหมือนการตั้งการ์ด พร้อมก้มตัวต่ำเล็กน้อย เท่าที่สามารถก้มได้ จากนั้นดันแขนไปด้านข้างเหมือนกางปีก แล้วกลับมาท่าเริ่มต้นเป็นการนับหนึ่ง พร้อมย่ำเท้าไปด้วย เราจะทำทั้งหมด 20 ครั้ง เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าที่ 9 ท่าตีเข่า ยืนตรงตามสบาย เท้าห่างกันเท่าเสมอไหล่ ตั้งการ์ด แล้วยกเข่าซ้ายและขวาสลับกัน ในขณะที่ยกเข่าซ้าย ให้บิดลำตัวไปทางซ้ายเป็นการนับหนึ่ง ยกเข่าขวาบิดลำตัวไปทางขวาเป็นการนับสอง เราจะทำทั้งหมด 20 ครั้ง เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าที่ 10 ท่าผ่อนคลาย ยืนเท้าห่างกันกว้างจากไหล่เล็กน้อย จากนั้นวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ลักษณะครึ่งวงกลม โดยทำสลับซ้ายและขวา ส่วนขาในขณะที่วาดแขนไปทางซ้าย ให้ยกส้นเท้าขวาขึ้นเป็นการนับหนึ่ง วาดแขนไปทางขวาให้ยกส้นเท้าซ้ายขึ้นเป็นการนับสอง เราจะทำทั้งหมด 20 ครั้ง เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เราได้ออกกำลังกายครบแล้วทั้ง 10 ท่า ทางเทศบาลนครรังสิตหวังอย่างยิ่งว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกๆท่านให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ